โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับงามเด้ครับ นี่คือมาลัยข้าวตอกครับ โอ้โหนี่ครับ
นี่ถ่ายนี่ให้แม่กันเนี่ย
ว้าวพี่น้องสวยจริงๆครับมาลัยข้าวตอกอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นถ้วยพระราชทานครับ โอ้โห สวยงามมากครับพี่น้องก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองฝั่งเด้อครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จะขอพาพี่น้องมาส้มมาลัยข้าวตอกเนาะ ในงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกครับ ปี 2567 ครับโอ้โห แห่มาลัยข้าวตอก ปี 2567 นะครับพี่น้องนี่ครับ สับเด้ครับ นี่ครับ ว้าว นี่คือข้าวเปลือกครับพี่น้องแล้วเพื่อนก็เอามาโคเนาะ เอามาคั่วครับ แล้วก็เอามาร้อยเป็นมาลัยครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเป็นการมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ วันนี้ก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับมาเพื่อ FC เนาะ วันนี้ก็เป็นมื้อแรกครับ ของการจัดงานนะครับ ร้อยอย่างสวยงามครับ นี่คือข้าวเปลือกครับพี่น้องนี่ครับ แล้วเอามาคั่วเนาะนี่ครับ ร้อยเป็นมาลัยครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับ โอ้โห แต่คืนนี้ก็จะมีงานครับ มีการรำบวงสรวงครับ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมงานครับ ได้มาแล้วก็ต้องพาพี่น้องย่างส้มเนาะพี่น้องว่าสิเป็นนั่นเลิศนะครับ ตรงหน้านี่ก็คือ มาลัยสายฝนครับ ความสูงก็ร่วม4 เมตรครับพี่น้องนะครับ ของฟ้าหยาดหมู่ที่9ครับ มาลัยสายฝนโอ้โห เดี๋ยวครับพี่น้องนี่ครับ ร้อยอย่างสวยงามครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับ สวยจริงๆครับหนึ่งเดียวของโลกเนาะ หนึ่งเดียวของไทยครับ Unseen in Thailand พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นมาลัยสายฝนครับหอดพูนครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็เตรียมงานเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่คือภูมิปัญญา ของชาวมหาชนะชัยครับ สืบทอดประเพณีเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ สร้างจากเม็ดข้าวเนาะ แต่ถ้าอยู่สวงสวรรค์เพิ่นก็ฮ้องว่าดอกมณฑาลบครับ อยู่เดอ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับพี่น้อง ดอกมณฑาลบครับ แต่อันนี้ก็เป็นเม็ดข้าวครับ เพิ่นก็จำลองมาเนาะ จำลองมาเป็นดอกมณฑาลบนะครับ โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับ ซับอีหลีครับน่ามาเที่ยวชมมากครับ โอ้โห หนึ่งเดียวของโลกเนาะพี่น้อง หนึ่งเดียวของไทยครับนี่ครับ งานนี้เพิ่นก็เริ่มตั้งแต่วันที่19ครับ ถึงวันที่23ครับ เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567นะครับ โรงพยาบาลมหาชนะชัยครับ มาลัยสายฝนครับอันนี้ครับ ก็มีสองแบบด้วยพี่น้องมาลัยคอกับมาลัยสายฝนครับ แต่ด้านตรงหน้านี่คือมาลัยสายฝนครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับ น่ามาเที่ยวชมมากครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นมาลัยสายฝนครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ตอนนี้เตรียมงานเนาะ ตอนนี้เตรียมงานครับ นี่ครับ หอดพูดครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ด้านนี้เป็นมาลัยข้อครับ นี่พี่น้องนี่คือมาลัยข้อครับ งามเด้ครับ โอ้โห นี่คือมาลัยข้อครับ ร้อยถวายเป็นพุทธบูชาเนาะ เนื่องในวันมาฆบูชาครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ตกแต่งครับ เตรียมงานครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ มาเพื่อ FC นะครับ FC บอกให้มาเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นมาลัยข้อครับ อ๋อพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่คือข้าวเปลือกแล้วเอามาโค่นนะครับพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ของแท้นะครับ นี่คือข้าวแท้ๆนะครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ สุดยอดภูมิปัญญาของชาวยโสธรนะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นมาลัยข้อ ด้านนี้เป็นสายฝนครับ ฮอดแล้ว มาไล่ข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกครับพี่น้องนี่ครับ อำเภอมหาชนะชัยครับ ประเพณีแห่มาไล่ข้าวตอกครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ว้าวนี่ครับมาถึงแล้วนะครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ แต่เพลงดังมากครับ โอ้โหพี่น้องเป็นนะครับงามเด้ซับเด้ครับ สุดยอดครับนี่ครับ โอ้โห Unseen in Thailand นะครับ ป๊าดนี่ครับ
เรื่องแล้วเราบอก
อือหือ
เรื่องแล้วยัง
มาเห็นแล้วก็แจ็คสิวอนนั่นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ซับอิลีนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมาลัยสายฝนครับโอ้โหนี่ครับ ปอเนาะ
เดินดูค่อยๆนะคะ อากาศกำลังดี
โอ้โห นี่คือเม็ดข้าวนะครับพี่น้องเม็ดข้าวเปลือกเนาะ เอามาโคครับ นี่ครับ สุดยอดภูมิปัญญาครับ สืบทอดมาอย่างยาวนานเนาะของพี่น้องมหาชนะชัยครับ
อบตผือฮีค่ะพี่ทุกอย่างเป็นคู่นะคะ
ยโสธรครับ
ใครไม่มีคู่เดี๋ยวหาคู่ถ่ายรูปให้จ้า ได้เลยนะคะ
<laughs>
ถ่ายเลยค่ะพี่
อันนี้ของอบต
ผือฮีค่ะ
ผือฮีเนาะ ของอบตผือฮีพี่น้องนะครับ
นี่ขออือผือหอยฮีค่ะพี่ผือฮีคือพืชน้ำชนิดผือก็คือผือคำว่าฮีเป็น
งามเด้ครับ อ๋อ
ภาษาอีสานสมัยเก่าหมายถึงแม่น้ำหมายถึงบึงหมายถึงหนองอะค่ะผือที่เกิดขึ้นในหนอง
อ๋อแม่น้ำ
ในห้วย ผือฮีต้นผืออะค่ะ ต้นผือ
ผือฮีคือต้นผือเกิดในน้ำ
พืชที่อยู่ในน้ำ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
นี่เป็นมาลัยข้อเนาะอันนี้
เข้าไปข้างในก็ได้นะคะ พี่ให้น้องถ่ายให้ก็ได้
โอ้โหพี่น้องนี่ครับทราบเด้ครับนี่คือมาลัยข้อครับ ของผือฮีครับ โอ้โหนี่ครับ พี่น้องเอ้ยถ้าผู้วางก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อครับ FC ทั้งสองฝั่งเด้อ
เรียบร้อยนะคะ เหลือทาคิ้วเขียนตา
บ่ อ๋อพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ระหว่างการตกแต่งเป็นว่าครับ นี่ครับ อันนี้แค่ตกแต่งนะครับก็สวยงามครับซับหลายครับโอ้โห โอ้พี่น้องไปนะครับ นี้แค่ตกแต่ง วันแรกครับก็สวยงามครับ โอ้โหนี่ครับ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาเที่ยวแล้วครับนี่ครับ
มีคนมาชงให้อะค่ะ
ว้าวนี่ครับ
โอ้ยหนูขอโทษนั่งได้เดี๋ยวรออีกก็ได้
จากเทศบาลตำบลผือฮีครับ
สวยค่ะ
งามเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลมาครับเริ่มมาเที่ยวครับ
สวยสวยนะสวยสามแต่ว่าหล่อหล่อที่สุดคนเดียว
<laughs> โอ้โห มาลัยสายฝนครับ สวัสดีครับ นี่พี่น้องด้วยนะครับ โอ้โหนี่ครับ สมก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะพี่น้อง หนึ่งเดียวของเมืองไทยครับ Unseen in Thailand Unseen in the world ครับโอ้โห คิดได้อย่างไรเนาะ เอาข้าวเปลือกมาร้อยเป็นมาลัยครับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับพี่น้อง แต่ถ้าอยู่บนสวงสวรรค์ก็เรียกว่าดอกมณฑารพครับ อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับพี่น้องนี่ครับ ขอเซิร์นเด้อครับ ขอเซิร์น FC ทั้งสองฝั่งเฮ้านะครับ ขอเฮอมาเที่ยวครับ มาเที่ยวงานแห่มาลัยข้าวตอกเนาะอำเภอมหาชนะชัยนะครับ นี่ครับ เป็นของโรงเรียนมหาชนะชัยครับ มาลัยสายฝนครับโอ้โห สุดจะบรรยายครับพี่น้องนะครับ ดีเจอครับ ตั้งเจอมาจากกรุงเทพมหานครด้วยครับมาเพื่องานนี้มาเพื่อ FC ครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ นี่คือข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกของแท้นะครับโอ้โห สวยจริงๆครับ มาลัยสายฝนครับด้านนี้โอ้โห สุดยอดเนาะ อันซีนสุดๆครับ แต่คืนนี้ก็จะมีงานครับ ด้านนี้เป็นที่ว่าการอำเภอครับอำเภอมหาชนะชัยครับ สวยจริงๆครับ เทิดไทยองค์ราชัน สักการะบูชา มาลัยข้าวตอกครับพี่น้องครับ งามเด้ครับ ทรงพระเจริญครับ ด้านที่ก็เป็นเวทีกลางครับพี่น้องครับ เป็นเวทีกลางครับ วันนี้ก็จะมีการฟ้อนรำเนาะ ฟ้อนรำบวงสรวงครับ สวยจริงๆ สุดจะบรรยายพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยเนาะว่า ทำไมต้องเป็นหนึ่งเดียวในโลกล่ะครับพี่น้องเพราะว่ามันซับอิหลีครับ ซับเพิงครับซับเพิงหรือว่าสวยจริงครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆซับหลายครับ พี่น้องเอ้ยผมดีเจอครับ ทั้งดีเจอทั้งตื่นเต้นนะครับโอ้โหนี่ครับ มาลัยข้าวเปลือกมาลัยข้าวตอกครับ ดอกมณฑลบเนาะ อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับโอ้โห สวยจริงๆครับ และก็ต้องขอเชิญเด้อครับ FC ทั้งสองฝั่งเขาเนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวเด้อก็ขอเพิ่มมาเที่ยวงานนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปเด้อ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สวัสดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย สวยจริงๆครับพี่น้อง มาลัยข้าวตอกอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ ว้าว